มึงมึงมึงบอกให้มึงบอกความรู้สึกมึงหน่อยดิเปิดความรู้สึกหน่อยมิกกี้เมนูอะไรวะอ่ามิกกี้เม้าหันสาต้มยำไม่มีเส้นเล็กด้วยต้มยำกูเลยนะตอนนี้ต้มยำมิกกี้เม้าครับใกล้ๆกลนกว่านี้อ่หากล้ใกล้หาใกล้ดาไอ้เจ้เไอ้เจ้า ลองเลนบอกว่าชามันไงบอกว่าชายมองต้องบอกชายนอ่ลอมุนโอ้ยปวด้ามอโอ้ยเปนไงเป็นไงแบบรถสัมผัสเนี่ป็นไงววกวเะ้งต่อไปนเว้ยไอโดนะไม่ต้องโดนอีก ไปวะมันรีบเกียร์แน่นะโอ้โหกูเคยด้ว